เจริญพร ยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะก็พบกัน 2 ทุ่มโดยประมาณเจ้าธรรมะมาเล่าให้เราฟังเพื่อความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ โลกและชีวิตตรงตามจริง มากยิ่งขึ้นวันนี้เป็นวัน คล้ายวันเกิด ด้วยกายเนื้อของคุณยายของเราอะนะ115 ปีก็ต้องบอกว่ากว่าจะแหวกลงมาเกิดได้แบบนี้ก็คล้ายๆกับ พระเดชพระคุณหลวงปู่นั่นแหละว่าคุณยายท่านเอง ใช้ชีวิตของท่านเนี่ย ตลอดชีวิตเนี่ยนะเป็นตัวเรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งผู้ที่รักความดีเป็นคนที่มีสัจจะแล้วก็ขยันขันแข็งอย่างเต็มที่ในทุกเส้นทางที่ตัวเองเดินมาอยู่ในเส้นทางตรงนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าท่านใช้เวลาชีวิตของท่านเนี่ย คุ้มมากนะคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ของพวกเราเนี่ยใช้ชีวิตของท่านคุ้มมากแล้วก็ต้องบอกว่าเราเองเนี่ยได้ อานิสงส์จาก สิ่งที่คุณยายท่านมอบให้กับพวกเรามาตรงนี้ดังนั้นก็วันนี้ก็อยากจะมาสรุปให้พวกเราฟังคร่าวๆก่อนที่จะตัดเข้าไปในพิธีฉลองชัยที่ตังเมในตอนนี้ที่กำลังทำกันอยู่ที่ พระมหาธรรมกายเจดีย์นะว่า อยากให้พวกเรารู้ว่า คุณยายนั้น เรียกว่าได้ยินหลวงพ่อคือได้ยินหลวงพ่อธรรมชโยท่าน เล่าถึงคุณยายไว้ว่า คุณยายเนี่ย เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ แล้วด้วยความบริสุทธิ์นั้นใครที่ทำบุญเนื่องกับคุณยาย จะ ได้อานิสงส์เยอะแยะมากมายได้บุญเยอะเลยเนี่ยนะนี่คือสิ่งที่หลวงพ่อธรรมชโยท่าน ได้เล่าให้ได้ฟังแล้วก็บอกให้ได้ทราบเลยอยากให้พวกเราได้รู้ประเด็นตรงนี้ไว้ว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด115 ปีของคุณยายตลอดชีวิตของท่านเนี่ยท่านสร้างคนมาโดยเฉพาะหลังจากที่ท่านได้เข้ามาอยู่ในวัดปากน้ำเนี่ยนะแล้วก็สร้างวัดมาให้พวกเราได้สร้างบุญสร้างบารมีกันจนถึงวันนี้แหละดังนั้นก็เลยอยากจะสรุปให้พวกเราฟังแค่ว่าโดยอาศัยคำสอนของคุณครูแม่ใหญ่นะว่าเอาคุณสมบัติของคุณยาย มาเป็น ต้นบุญให้พวกเราเองนั้นได้ดูว่าคุณยายนั้นทำยังไงและเราเองควรที่จะ ทำบุญเนื่องกับคุณยายได้อะไรยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยตัดเข้าไปใน รายการของส่วนกลางนะ หลวงพ่อธรรมชโยท่านบอกว่าคุณยายเป็นผู้ที่รักการสร้างบารมีมากเพราะท่านทราบดีว่าความสุขและความสำเร็จในชีวิตนั้นขึ้นอยู่กับกำลังบุญและก็บารมีอย่างเดียวเท่านั้น ถ้ามีบุญบารมีมากแล้วจะทำอะไรก็สำเร็จหมดเพราะฉะนั้นในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านจะขยันสร้างบุญอยู่ตลอดเวลาความขยันของท่านเป็นสิ่งที่หลวงพ่อและพวกเราที่ท่านเห็นท่านได้เห็นจนชินตา แม้ในยามบั้นปลายชีวิตของท่านแม้ท่านมีอายุมากแล้วหลวงพ่อก็ยังเห็นท่านขยันเหมือนเดิม และไม่เคยเหน็ดเหนื่อยในการสร้างบารมีเลย ทั้งที่ท่านขยันสร้างบารมีไม่หยุดหย่อน แต่คุณยายท่านมักจะพูดอยู่เสมอๆว่าชาตินี้ยายกลัวจะได้บุญน้อย ยายจึงต้องสร้างบุญติดตัวไปให้มากๆเพราะถ้ามีบุญน้อยบาปจะได้ช่องแต่ถ้ามีบุญมากมีความบริสุทธิ์กายวาจาใจมากๆเราก็จะเป็นผู้ชนะ เรื่องบุญนี้ใครจะยอมแพ้ก็ยอมไปเถอะ แต่ยายไม่ยอมแพ้ เพราะกว่าจะได้เกิดมาเป็นคนมันยาก เกิดมาแล้วก็ต้องสร้างบุญให้สุดชีวิตเอาบุญทั้งบุญหยาบและบุญละเอียดเพราะบุญเป็นที่พึ่งได้บุญช่วยเราได้อย่าทิ้งบุญ เราต้องยึดเอาบุญของเราเป็นที่พึ่งอย่างนี้เรียกว่าหาบุญได้ใช้บุญเป็น นี่คือคำสอนของคุณยายอาจารย์ที่ยกเข้ามา ฝากพวกเราในวันนี้คุณยายท่านเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการทำความดี เราเองมาถึงวันนี้ได้เพราะความเอาจริงของท่าน ในเรื่องของการฝึกตัวและโดยเฉพาะการทุ่มชีวิตนั่งสมาธิจนตัวของคุณยายเองนั้นท่านเอาธรรมะมาฝาก ให้พวกเราได้มาศึกษามาจนถึงวันนี้แล้วดังนั้นก็ทำบุญเนื่องด้วยคุณยายบุญที่จะได้ของกับตัวของพวกเรานั้นก็จะมากมายมหาศาลนะเพราะว่าคุณยายท่านเป็นเหมือนกับเป็นส่วนขยายนะเราทำบุญเนื่องกับท่าน โดยความบริสุทธิ์ของตัวท่านเนี่ยหลวงพี่ไปเจอมาเคยเล่าพวกเราฟังก็ขอทบทวนแล้วกันว่าเลือดของท่านเนี่ย ไม่มีกลิ่นเลยนะเก็บมาจะ20 ปีแล้วก็สามารถที่จะใช้ เป็นสัญลักษณ์ว่าคนสามารถจะกลั่นธาตุของตัวเองได้ทั้งหยาบแล้วก็ละเอียดโดยมีคุณยายอาจารย์นี่แหละเป็นตัวอย่างแห่งการทำแบบนี้แล้วการที่สร้างลูกสร้างหลาน ผู้ที่รักในการสร้างบารมีมาจนถึงวันนี้ในเรือนล้านคนเนี่ยนะต้องบอกไว้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายคุณยายเป็นผู้ที่สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาดังนั้นวันนี้เป็นวัน ครบรอบ115 ปีของคุณยายเดี๋ยวเรา ไปร่วมฉลองชัยชิตังเมกับส่วนกลางกันนะจะได้บุญเนื่องกับคุณยายท่านก็ขอให้พวกเราทุกคนลูกศิษย์หลานศิษย์กตัญญูเนี่ยได้บุญได้บารมีกันเต็มที่ให้ได้สร้างบุญกับคุณยายไปทุกภพทุกชาติเนาะทำอันใดที่คุณยายท่านได้บรรลุขอให้พวกเราทุกคนได้บรรลุธรรมนั้นกับคุณยายไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญ ขอเจริญพรนะ พบกันอีกทีหนึ่งวันจันทร์ 2 ทุ่มโดยประมาณสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราไปเอาบุญกับคุณยายกันนะ